เป็นการเป็นการเล่นมุกของน้องนะ
จะอยู่ไงให้พอ
เดี๋ยวแจสเปอร์จะมาอยู่ด้านโน้นถ้าเข้ามานะคะวันนี้ตอนนี้ติดติดนิดนึง
อ๋อรอแจสเปอร์เหรอฮะ
ไม่รอค่ะคุยไปก่อนได้เลย เดี๋ยวเขาเข้ามาเสริมที่หลัง
ไม่เลยแจสเปอร์อีกรอบหนึ่ง
เปิด live พร้อม
แจสเปอร์อีกรอบหนึ่ง
ไหมอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวทุกคนฟังกันอุ้ยพี่วินพี่วินพี่วิน
เสริมเสริมไม่มีอะไร
นะคะของพี่วินตรงไหนตรงไหนนะ ไม่ได้ได้ไม่ได้ ไม่ใช่ พี่วินพี่วินอยู่ข้างนู้นป่ะตรงกลางอยู่ข้างวิลเลียมข้างวิลเลียมอยู่ตรงวิลเลียม
พี่มาเดินข้ามตรงนี้ก็ได้ค่ะระวังไฟ
ค่ะ
เชิญท่านประธาน
พี่วิลเลียมให้พี่
ได้พี่ครับ
เชิญท่านประธาน
โอ้
อ่าอ่าเรียนแค่เซอร์ออก อ่ะโอเคได้งั้นเราเริ่มเลยไหม ใครเป็นใครเป็นกระบอกเสียงคะ
พี่ผลค่ะ
ก็บอกสิ
เกียรติกันสิคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กล้องกลางอ่ะท่านประธานเริ่มเลย
สำหรับโปรเจกต์นี้ก็ได้ซื้อหุ้นที่ Impact เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้จัดงานได้ครบ สาม วัน
คือเรียกว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตเปิดการซื้อครั้งนี้เหรอคะ
ครับ ครับประมาณนั้นนะ
เอาเรื่อง
เอาเรื่องจริงบ้าง
พี่ใหญ่ก็ได้ค่ะ
ครับ
พี่ใหญ่ครับ
ชอบคำโปรยมากเลยนะครับ ครับผมก็ค่อนข้างพร้อมแล้วแหละครับ ใช่ครับ เราซ้อมกันหนักมาก แล้วก็มีโชว์พิเศษเยอะแยะมากมายเลยครับ จริงๆ คือพอมาดูไทม์ไลน์แล้วรู้สึกว่าเวลาน่าจะแบบแน่นมากๆ ทุกคนที่แบบมาดูวันนี้รับรองคุ้มค่าแน่นอนครับใช่ครับ
ความพร้อมของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ความพร้อมของแต่ละคน
เริ่มจาก ไล่ไล่ก็ได้ค่ะ ไปรีบก่อนก็ได้ค่ะลูก
อาจจะเป็นคนอ่าน
ครับ
เฟลิสไหมเฟลิส
อ่ะเฟลิส
สาวอ่ะยังไงลูก
เอาเป็นว่าเฟลิสซ้อมเยอะสุดในทุกคนที่นี่
แสดงว่าพร้อมมากแสดง
อันนี้พูดเหมือนแบบกดดันตัวเอง
กดดันตัวเองด้วย
เตรียมเตรียมอะไรมาโชว์บ้างวันนี้เออความพิเศษของ
หนูว่าเรียกว่าครบทุกสายเลยละกัน
ใช่ค่ะ
อะไรบ้างไม่รู้รอดูแต่ครบทุกอย่าง
มันเลิศไหมคะมันเลิศไหม
อยู่แล้วค่ะ คนเลิศทุกอย่างเลิศ
จะได้เสียงเลิศ
จะได้เสียงแบบเลิศเลิศชัวร์
Yes man
เธอมันเลิศอ่ะ
เลิศไหมฮะเลิศไหมนะ
หนึ่งสองสามเชิญ
นี่ฮะและนี่คือความพร้อมของวงที่ซ้อมบ่อยที่สุด
ไม่เป็นไรงั้นให้ทุกคนช่วยกันเต้นเลิศได้ไหมอ่ะให้ทุกคนช่วยกันเต้นเลิศได้ไหม
หางานนี่กูอีก ลืมเฉยๆเลย
สามสองหนึ่งเชิญเลิศเลิศเลิศ
เ
เลิศแน่นอนเลิศแน่นอนดูไปแล้ว
แต่พี่วินไม่เต้นลูก
เฮ้ย
เอ้าโหยืนนิ่งๆโอ้โหยืนนิ่งๆครับ
เรื่องธรรมดาเป็นสักคนอ่าเตรียมโพสครับ
ครับก็ดีครับผมพร้อมครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมก็ผมว่าหลาย ๆ คนนี่ในนี้ก็เรียกว่าหาคิวซ้อมกันมาแบบโอ้โหสุด ๆ เลย เพราะว่าแต่ละคนก็คิวงานแน่นเนาะแต่ว่าทุกคนก็ซ้อมกันอย่างเต็มที่ครับผมก็อยากให้คนรอดูทั้งสามวันเลยครับผม
จากสีผมโพสแล้วน่าจะแบบว่าแซ่บ
ครับผมแซ่บครับแซ่บครับผมก็ย้อมผมมาต้อนรับ Riser เลย
ซึ่งคอนเสิร์ตมันมีทั้งสามวันเนี่ยมันจะมีแบบเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรไหม
ก็เดี๋ยวรอดูว่าว่าจะเป็นยังไง
อ๋อโอเคครับ
ใช่
ลุควันนี้เป็นเป็นอะไร
เป็นเพนกวิน
คือผมก็คือ
เพนกวินจักรพรรดิ
คือผมออกมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยผมก็หล่อเท่อยู่นะ แต่ว่าแฟนคลับเอ้ยน้องโบ๊ทหล่อจังเลยเหมือนแพนกวินเลย
เพนกวินจักรพรรดิ
น้องโบ๊ทหล่อจังเลยเหมือนไก่ต้มเลย หลังๆแล้วเอ้ยพี่ไม่ต้องชมผมหล่อแล้วก็ได้ครับ
รอรอรอ
เออ
รอรอรอ
วินก่อนนะขบวนก่อน
ครับ
เป็นไงบ้างความพร้อมของเรา
โอ้พร้อมมาก ๆ เลยครับผมก็ก็เมื่อคืนซ้อมกันเยอะมาก ๆ เลยครับผมว่าเมื่อคืนเนี่ยเอ่อมากันตั้งแต่ที่เมื่อคืนเมื่อวานมากันตั้งแต่เช้า แล้วก็เสร็จเช้าเหมือนกันครับผม แต่ว่าวันนี้ก็เต็มที่ครับผมพร้อมที่จะให้ทุกคนได้ดูเอ่ออะไรใหม่ ๆ กับ Riser Concert แล้วก็บอกเลยบอกพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับผมห้ามกลับก่อนนะ อยู่ให้จบนะ
กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงดี
ฮะ
กี่ชั่วโมง
เอ่อ
ตีสองครึ่ง
วางไว้เก้าชั่วโมง
มันก็ตาแล้วฮะ
เก้าชั่วโมง
นนท์
พูดเล่นนะเมื่อกี้พูดเล่นนะครับ
ชื่อกี่พยางค์นะ
สองครับสองสองครับ เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ ไปต่อเลยครับ
เอ้ยนี่เหรอเป็นไงบ้างเรา
ไม่ก็รอดูไงเพราะว่ามันก็ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว ดูจากศิลปินก็อุ่นหนาฝาคั่งนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า
แต่ว่าอะไรวะ
เอาจะทำไมอ่ะ
ไม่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 
โอเคโอเคโอเคอ่ะครับผมก็รอดูครับรอเต็ม steam แน่นอนทุกคนเต็มที่กันแน่นอนครับวันนี้ครับ
นี่เราอยากเขาอยากเห็นเราเต้นเราจะได้เห็น
อะไรนะครับ
อยากเห็นเราเต้น
อาจจะยังครับ อาจจะยังอาจจะยัง
แต่เฟเออแต่เฟลิเขาพร้อมที่จะเต้นกับนนท์นะ
ก็เฟลิสเขาให้เขาซ้อมไปของเขาใช่เพราะว่าเราเราเรามีอย่างอื่นที่เราต้องซ้อมเหมือนกัน ใช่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 
ก็เธอมันเลิศเลิศเลิศอยากจะลอง
ไปเถอะหลายคนเนาะเออ
พี่เพิร์ดพี่เพิร์ดเต้นไหม
เต้นเต้นเลยเหรอครับ
เป็นไงบ้างความพร้อม
เราถนัดเลยนี่ โอ้โหก็ถ้าเต้นเดี๋ยวบอยแบนด์จะอยู่ไม่ได้สิ โอ้โห
LYKN พร้อมรับ member คนใหม่ไหมคะ
พร้อมพร้อมครับวันนี้พร้อม
ไม่คือเพิร์ธเพิร์ธเขาคิดว่าถ้าสมมติว่าเพิร์ธเขาเต้นเมื่อไหร่อ่ะ LYKN คือไม่มีเลยนะสู้ไม่ได้เลยนะ LYKN สู้ไม่ได้เลย
ไม่คือคนเนี้ยสอน LYKN เต้นจริงๆ
ใช่
เคยเป็น main dance ดีกว่าอยากให้เต้นดีกว่า
อันนี้เพิร์ธเคยบอกว่าอยากอยากจะ feat กับพี่วินเพราะอะไรนะคะ
ก็ตอนแรกผมเลือกพี่วินเพราะว่าคิดว่าจะสบายแบบ
สบาย
ขึ้นขึ้นกระเช้าลอยไปลอยมาเลย
เออแบ็คดีเว้ย
ต้องรอลุ้นกันว่าจะมีหรือเปล่า
สี่คนเลยนะ
ตกไหมตกกล้องไหม
เฮ้ยจะสู้
แจ๊สเปอร์ใช่ไหม งั้นงั้นขยบขยบขยบไป
เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ ต้องแล้วต้องแล้วพอแล้ว
จะโดนบังปะ
โอเคท่านิดนึงเนาะโอเคได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
มึงไปไหนกันมาเนี่ย
น้องใหม่ ได้รับการต้อนรับ
อย่างดีครับพี่พี่โอ้ยพูดไม่ทันเอาไว้ ก็ครับพี่พี่ต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาข้างครับใช่ก็ยิ้มอะไรเรียบ
ไม่ไม่มีอะไรพี่
ครับผมพี่ก็ happy ครับสำหรับโชว์วันนี้ครับผม
ผมว่าอะไรที่แบบว่า เขาไม่เคยเห็นผมคนดูไม่เคยเห็นก็น่าจะได้เห็นในโชว์นี้
ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เราเราอาจจะมาในลุคสดใสมาตลอดหรือเราจะมาอีกลุคหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้
อ่าครับผม
ครับก็ซ้อมกันเยอะมากพร้อมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้
ทุกคนทุกคนตรงเนี้ยคือ พร้อมที่จะโชว์ให้ทุกคนได้ดูเลยครับ
อ่า
ใช่ไหมตุ้ย
ใช่เลยเพื่อน
มันมั่นใจมากๆครับเพราะซ้อมกันมาเยอะมาก แล้วก็ได้ทำงานกับพี่ๆที่มากความสามารถ
ใช่ครับ
ใช่ก็อุ่นใจครับผม
ต่อไปจ้าแจสเปอร์ สี่เราได้เห็นรวมครบสี่คน
ครับผม
ภาพเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
คิดรอเลย
ก็มันเป็นภาพที่หายากครับ
หมายถึง
อ๋อหมายถึงว่าเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับผมก็
อะไรนะ
ผมภาพหายากแล้วภาพสวยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
ยังยังยังไปต่อยังไปต่อ
ตอนโชว์จะครบสี่
อ๋อตอนโชว์ แล้วแต่โชว์ไหนดีกว่าใช่
อ่ะแล้วเป็นไงพอมารวมกันสี่คนมันต้องมีความหรือฟื้นไหม ฟื้นไงชาติเธอไง
อ๋อไม่ฟื้นครับเพราะว่าใจเราเชื่อมกันอยู่แล้วครับ
แต่ป้าล่ะ
เหลือเหลือเหลือตรงนั้นแหละฮะ เหลือตรงนั้น
แต่ป้าแขนขาไม่หักแล้วลงวันนี้
อะไรครับ
มามาแซวเล่นว่าแบบว่าฟิตพร้อมเลย
โอ้ยพร้อมเลยครับ พร้อมเลยฮะหายดีแล้วครับ
ว้าว
โอ้พร้อมครับผมตื่นเต้นมากเลยครับผมเป็นครั้งแรกกับแจสเปอร์ที่อ่าไม่ใช่ครั้งแรกขนาดนั้น เขาเรียกว่าอะไรเป็นสเกลที่ยิ่งใหญ่แล้วกัน
ใช่
ก็เตรียมมาเต็มที่ครับ
ครั้งแรกของปีนี้ด้วย
อย่างรุ่นพี่อย่างไรแค่หรอคะ
พูดว่าอะไรนะฮะ พูดคำว่ารุ่นพี่ โอ้โห
จริงๆถ้าใน Riser Music นี่คุณเป็นรุ่นพี่นะคุณเป็นรุ่นพี่ทุกคนนะ
คุณก็อย่าว่าอย่างนั้นเลยดีกว่า ผมก็ยังไหว้ทุกคนอยู่ดีครับผม
ครับ
ฮะครับผมก็พวกเราก็เตรียมตัวกัน อุ่นหนาบ้างครับ
อุ่นหนาฝาข้าง
อุ่นหนาฝาอุ่นหนาฝาข้างครับผม คือเรียกได้ว่าซ้อมกันอย่างเต็มที่จริงๆครับผมก็โชว์ล่าสุด LYKN เพิ่งปล่อยเพลงไปด้วยครับผม No Way ก็คิดว่าน่าจะได้มาโชว์ที่นี่ที่แรกเช่นกันครับผมอยากให้ทุกคนรอดูด้วยครับผม
โดนตีลังกาแน่นอน
ไอ้นะฮะ
ตีลังกา
ตีลังกาทุกคนในนี้ ยี่สิบหก คนจะตีลังกาพร้อมกันแน่นอนครับผม
เราจะได้เห็นวินตีลังกาเหรอ บ้านะ
ผมพูดเมื่อกี้ผมพูดทุกคนเลยแปลว่ามีพี่คริสด้วยครับผม
คำถามต่อไปเลยฮะ
อ่ะอย่างวิกกี้กับพี่วินกังวลอะไรไหมในคอนเสิร์ตนี้เพราะได้ดูภาพรวมเมื่อวานแล้ว
อะไรนะครับ
เรามีความกังวลอะไรไหมหรือว่าคนดูจะต้องเตรียมรับแรงกระแทกยังไงบ้าง
กังวลทั้งหมดเลยฮะ <laughs> ไม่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 กังวลครับค่อนข้างพร้อมแล้วครับเพราะเมื่อวานก็แบบคือเรามาที่เนี่ยสองวันแล้ว แล้วเราก็ blocking ซ้อมกันอะไรเงี้ยครับผมว่ามันค่อนข้างสนุกนะ เพราะว่ามันจะมีการแบบ collab โชว์กันด้วย มีการแบบได้โชว์กับคนนั้นคนนี้ที่เป็นแฟนไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยครับ joy ๆดีกว่าครับสนุกสนุกครับ
หนุกๆไปเถอะ
คิดถ้าถ้าเลือกได้จะ collab กับใครคะอาจจะ
สมมุติสมมุติสมมุติ
สมมติ
แกล้ง
อยากเชื่อโฟร์ทเอ้ยไม่ใช่
อยากเชื่อโฟร์
โทษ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 อยากอยาก collab กับวินครับดูสบายดี
แล้วโพสโพสเกี่ยวอะไร
ผมเกี่ยวอะไร
อยู่ในใจอยู่ในใจอยู่ในใจ
ตอนคือตอนนี้ผมเริ่มดูแย่แล้วเหมือนไม่ทำอะไรเลยโชว์
ไม่
ไม่ใช่นะ
ใช่ทำทำทำเดี๋ยวเซอร์ไพรส์แน่ผมว่าทุกคนจับตาดูวินไว้ให้ดี
ทำทำนะ
ใช่มีอะไรแปลกๆออกมาแน่นอนแปลกในทางที่ดีแปลกในทางที่ดี
อะไรใหม่ๆ
อะไรใหม่ๆอะไรใหม่
คุณวินได้เต้นเต็มเพลงใช่ไหมคะ
เออมันเลิศ
เออมันเลิศเออใช่
รอติดตามครับรอติดตาม
อ่ะแฟนๆนะคะ
ใครไม่มีบัตร
เออออนไลน์ออนไลน์
ครับผม live streaming
มีสตรีมมิ่งด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมก็ยังซื้อได้ถึงวันที่ สิบห้า นะครับผมที่ Thai Ticket Major ใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังแบบไม่มีบัตรเนาะตอนนี้เรามี live streaming อยู่ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ครับได้ที่ Thai Ticket Major นะครับผมก็ฝากด้วยเพราะว่าเป็นครั้งแรกของคอนเสิร์ตของพวกเราชาว RISER เลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆ ได้เห็นโชว์พวกเราเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจซ้อมกันมากๆเลยครับขอบคุณครับ
แฟนอินเตอร์มีไหมคะ ขอสักหนึ่งคน
อย่า
มาเลยมาเลย
Uh, I think this is better for Win Mister Win.
ว้าว
ผมขอคำว่าอุ่นหนาฝาคั่งเป็นภาษาอังกฤษด้วย
Please mind the gap between the platforms.
อาจจะคนเยอะ
<laughs> Okay, so for those of you who doesn't have the tickets yet, so we still have the ticket for online for live streaming, so you can buy the ticket until fifteenth February. So please see us and watch us. Thank you.
เย้
ตบมือสิครับรออะไรครับ
เรียบร้อยไหมคะ insert ค่ะ insert กล้องของกล้องช่องวันอันไหน มีกล้องใหญ่กี่ตัว
มีตัวเดียว
โอเคเด็กๆเออรบกวนมองกล้องที่มีไฟนะคะแล้วโบกมือ bye bye นิดนึงค่ะ
เออ นั่นแหละเชื่อโค้ช
ภาพเคลื่อนไหวคะ
ไอ้เพิร์ดไอ้คุณโค้ชเลย
เดี๋ยวภาพนิ่งรอสักครู่นะคะ ขอเป็นภาพรวมภาพเดียวจบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องต้องเตรียมตัวขึ้นเวทีแล้ว ได้ไหม
โอเคครับ
โอเคได้นะ อ่ะขอขออนุญาตแป๊บนึงค่ะอ่ะ ขออนุญาตคว่ำไมค์นะคะ เต็มแม่แม่ค่ะ
ช่วยอะไรได้บ้าง
มันจบที่
เลยลองอยู่เฉยๆสายตาแต่ละคน
สายตาแบบเนี้ย